สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม กันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่ที่เข้ามาดูนะคะ ท่านใดดูแล้ว ชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้า วันนี้มีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะ เก่าสวยนะคะ คุณลูกค้า เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยเนาะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ เดี๋ยวหนูขยายให้ดูเนาะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นกู่ทางอัมพวานะคะ คุณลูกค้า นี่ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา สี่ร้อย บาทนะ สี่ร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นรายการที่สอง องค์นี้เป็นพระปกกุเก่านะคะ ไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะ ท่านใดรู้ที่โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ เก่าๆนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา สี่ร้อย บาทนะ สี่ร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้า เก่ามากๆเลยนะคะ ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ ต่อไป ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นนางกีบบัวผงใบลานไม่ทราบที่นะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมนะ นี่ค่ะ เก่ามากเลยนะคะ เหลี่ยมพลาสติกใสจิ้วเลยนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ ด้านหลัง ท่านใดรู้ที่นะคะชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า เก่ามากๆเลยนะคะ องค์นี้องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ต้นทุนหนูมาถูกก็ขายถูกบางองค์มาแพงหนูก็บวกกำไรนิดหน่อยนะคะแม่ค้าได้ไม่มากนะ ต่อไปเป็นรายการรายการที่สี่นะคะ พระปิดตาผงคุกลักนะคะ นี่ค่ะ นี่ ด้านหลังนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ดูก้นเนาะ นี่ค่ะ องค์นี้องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้านะคะ ต่อไป เป็นรายการที่ห้า เป็นพระขี่ไก่นะคะนี่ค่ะ ไม่รู้ที่นะ แม่ค้าก็ ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะคะคุณลูกค้า สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ ด้านหลัง ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ นี่ค่ะ นี่ด้านบนนะคะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะ ต่อไป ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ อันนี้เป็นปกใบมะขามนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ นี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังเป็นยันนะ นี่ค่ะ องค์นี้ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ นี่ค่ะ ปลูกใบมะขามจิ้วๆเลยนะคะคุณลูกค้า สวยมาก สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด องค์นี้ เป็นพระพุทธนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ที่นะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ด้าน ด้านหลังจะตอกโค้ดนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดชอบ ลูกค้าท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท สวยๆกันเลยนะ ต่อไป เป็นรายการที่แปด องค์นี้ เป็น พระชัยวัฒน์นะคะ นี่ค่ะ ด้านก้น ด้านก้นมี มี มียันนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ ให้ดูด้านหลังเนาะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆกันเลยนะ องค์นี้นะคะ องค์นี้ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้เลย ต่อไปเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดทะเลซูปีศูนย์แปดนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สวยมากนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ องค์นี้องค์นี้เอา สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทท่านใดสนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะนี่ค่ะ สวยเลยนะคะ สภาพเดิมๆ ต่อไปรายการที่สิบ เป็นพระกิ่งนะคะคุณลูกค้าไม่รู้ที่นะนี่ค่ะเก่านะคะ พร้อมเลี่ยมนะ นี่ค่ะ ด้านหลังเก่าไม่รู้ที่ องค์นี้นะคะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ หนูขอแทรกนิดหนึ่งนะคะคุณลูกค้านะคะท่านใดที่เข้ามาปิดแล้วไม่เอานะคะขอความกรุณาคุณลูกค้า พร้อมที่จะปิดพระจริงๆนะคะเพราะว่าปิดแล้วไม่เอาจะทำให้เสียโอกาสกับลูกค้าท่านอื่นนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็น พระนางพญานะคะเนื้อดินเนี่ยค่ะ เก่านะคะไม่รู้ว่า พิมพ์อะไรนะเขาเรียกพิมพ์อะไรนะคะคุณลูกค้า นี่ค่ะ เก่ามากเลยนะ เก่าสภาพนี่ นี่ค่ะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะ องค์นี้องค์นี้เอา เอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทท่านใดรู้ที่รู้พิมพ์นะ โทรมาปิดกันได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ ต่อไป รายการที่สิบสอง เป็นพระคงนะคะนี่ค่ะ หนูให้ดูด้าน ก้นนะคะนี่ นี่ค่ะด้านหลัง องค์นี้นะคะ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท คุณลูกค้าชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสาม อันนี้เป็น พระปกนะคะ เนื้อดินนะ ลพบุรีนะคะ เก่านะคะ คุณลูกค้า เก่ามากนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง องค์นี้นะคะ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้า ชอบก็โทรมาได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ องค์นี้ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ คุณลูกค้า พระอะไรที่ไหนท่านใดรู้ที่นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ สวยมาก สวยกิ๊บเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ สวยมากๆนะคะองค์นี้ เออ องค์นี้นะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท ชอบก็โทรมาปิดก่อนได้ก่อนได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้า อันนี้เป็นพระนางเสน่ห์จันทร์นะคะ หลวงพ่อไซวัดช่องลมอุตรดิตถ์นะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ สององค์นะคะ แพ็คคู่สององค์นะ ลูกขายแพ็คคู่สององค์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สภาพด้านหลัง นี่ แพ็คคู่สององค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ เดิมๆสวยๆกันเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก อันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะคะนี่ค่ะ เนื้อดินขุยปูนะ นี่ นี่ค่ะ มันมีกิ่งเลยนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวหนูจะเขย่าให้ดูเนาะ คุณลูกค้าได้ยินไหมคะ มันจะดังแก๊ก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 อะค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท นี่ค่ะ เก่า มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ต่อไป ต่อไปเป็นรายการที่สิบ สิบเจ็ดนะ อันนี้เป็นเครื่องรางนะคะ ไม่รู้ที่นะ ถักเชือกเก่าๆนะคะ ลงรักเก่ามากเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ นี่ค่ะด้านก้น มันมีกลิ่งด้วยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวหนูจะอันเขย่าให้ดูเนาะ เขย่า เอ้ย เขย่าให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าได้ยินไหม กิ่งอะค่ะ แต่มันดังค่อยนะคะ นี่ค่ะ เออได้ยินไหมคะ มันจะดังก็แค่ก็แค่ก็แค่อะค่ะ คุณลูกค้า อันนี้นะคะ เอาสี่ร้อยบาทนะ สี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้า ชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะ เก่าเก่านะคะ คุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปด อันนี้เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อโตนะคะ วัดเชิงพนันนะ นี่ เก่านะคะ คุณลูกค้า ให้ดู อุ้ย ให้ดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ สวยนะ สวยมากๆด้วย ท่านใดชอบนะคะ โทรมาปิดกันได้เลยนะ นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แผ่นปั๊มนี้ สามร้อยห้าสิบบาท สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้า องค์นี้เป็นพระบูชานะคะ นี่ค่ะ เก่านะคะคุณลูกค้าเก่ามากๆเลยนี่ค่ะ พระบูชาไม่รู้ว่าที่ไหนนะ ท่านใดรู้ที่นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ จะเก่าจริงๆนะคะคุณลูกค้า หนูให้ดูก้นเนาะ นี่นะคะคุณลูกค้าก้นมันจะมีดินติดน่ะ เนี่ยคุณลูกค้าเห็นไหม นี่ค่ะ เก่าเก่า องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา เก้าร้อยบาทนะ ทุนมาแพงหนูก็บวกได้ นิดหน่อยนะคะ หนูบวกไม่มากนะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ สวยจริงๆนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้าย รายการที่ยี่สิบนะคะ มันเป็นไม้นะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ เออไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรมันแกะเป็นลิงนะ ท่านใดรู้ที่นะคะ โทรมาปิดได้เลยนะ มันยาวมากๆเลยหนูจะค่อยดูนี่ค่ะ มันมี หนูไปแบะขอไอแบ่งของคุณตาเขาไว้ไอตรงหิ้งพระอะค่ะ ข้างๆหิ้งพระหนูก็ไป หนูเออมันแปลกดี หนูก็ไปขอแบ่งคุณตามานะ คุณตาก็ให้นะคะ แกขี้ห่วงด้วยนะ นี่ค่ะ หนูจะค่อยๆให้ดูเนาะ มันยาวนะคะ แต่เก่าโอ้โห เก่ามากนะคะ คุณลูกค้า อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ ไอ้ตรง นี่ค่ะ เก่ามาก ตรงปลายมันนี่ค่ะ เหล็กสนิมเคอะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ เก่า ท่านใดชอบนะ โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นรูป รูปลิงนะ มันเป็นไม้เท้านะคะ คุณลูกค้า ท่านใดรู้ที่นะ ชอบก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ องค์นี้นะ เอ้ย ไม้เท้านี่นะคะ ไม้เท้านี้เอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้า เจ็ดร้อยห้าสิบบาท สุดท้ายของคลิป อี พี ที่ ยี่สิบสาม นี้น้องเนตตี้ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามาดูน้องเนตตี้นะ ขอบคุณทุก เอ่อ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกดติดตาม กดถูกใจให้น้องเนตตี้นะคะ ขอบคุณค่ะ